สวัสดีครับในส่วนของการขาย Feed นะครับ อันนี้เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มเติมเนาะสำหรับฟังก์ชันปกติก็ไปดูที่คลิปตัวใหญ่นะครับ ตัวนี้จะเพิ่มฟังก์ชันขาย Feed ขึ้นมานะครับ ก็คือเราคลิกเข้าไปที่เซลล์นะครับ ตัวฟังก์ชันขาย Feed เนี่ยจะมาฝังอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มสีเขียวนะครับ เรากดเข้าไปที่ขายเป็นชุดนะครับ เสร็จแล้วมันจะเข้ามาที่หน้านี้นะครับ ฟังก์ชันขายปลีกคือการเลือกสินค้าขึ้นมานะครับ สินค้าที่เรามีการขาย เสร็จแล้วเราสามารถใส่จำนวนเข้าไปตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ กด enter อีกหนึ่งครั้งนะครับ เพื่อบันทึกรายการนะครับ มันจะมาบันทึกต่อกันข้างล่างนะครับ แต่หากเราเลือกสินค้าแบบนี้นะครับ มันเยอะเนาะตาลายนะครับ เราสามารถที่จะใส่ keyword ตรงนี้ได้นะครับ สมมุติเราหายาคูนะครับ เราจะขายยาคูแล้วก็พิมพ์ยาคูเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วกด enter แล้วก็มาเลือกจากตรงนี้เห็นไหมครับ มันจะกรองมาให้เหลือแค่นมเปรี้ยวยาคูอย่างเดียวนะครับทำให้เราค้นหาได้ง่ายขึ้น เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนที่เราขายได้เข้าไปนะครับ กด enter หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้มันบันทึกตรงนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วกด enter อีกหนึ่งครั้ง เพื่อให้มันดึงเอามาใส่ในตารางของเรานะครับ ตารางตรงนี้นะครับใส่ได้ครั้งหนึ่งเนี่ยยี่สิบห้ารายการนะครับ สมมติตรงนี้เป็นเพียวอีกสักรายการหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นน้ำดื่มเพียว แล้วก็ผมก็จะพิมพ์เพียวเข้าไปเนาะ แล้วก็มาเลือกตรงนี้เป็นเพียวขนาดหกแพ็คหกนะครับ แล้วก็ขายไปได้หนึ่งแพ็คประมาณนี้ นะครับ แล้วก็ enter หนึ่งครั้ง พอรายการสินค้ามันครบ ยี่สิบห้า รายการแล้วนะครับ ตรงนี้จะกลายเป็นสีดำเนาะ แล้วจะมี alert ขึ้นมาว่าให้บันทึกได้ครั้งละไม่เกิน ยี่สิบห้า รายการนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอมันเป็นอย่างนี้แล้วปุ๊บให้เรากดบันทึกขาย นะครับ เราสามารถรอจนครบ ยี่สิบห้า แล้วบันทึกขายก็ได้นะครับ หรือแค่รายการเดียวเราก็สามารถบันทึกขายได้นะครับ สมมุติเราแค่รายการเดียวเนาะ ตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชิ้นนะครับ เสร็จแล้วก็กด enter หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อดึงข้อมูลมาอยู่ในตารางของเรานะครับ เสร็จแล้วก็กดบันทึกขายได้เลย นะครับ จะรายการเดียวหรือ ยี่สิบห้า รายการมีค่าเท่ากันนะครับ ก็จะมีการคำนวณนะครับ แล้วก็ดึงข้อมูลไปอยู่ในหน้าขายให้ทั้งหมดนะครับ ทีนี้นะครับ สมมุติว่ากรณีที่เรามีการขายสินค้าไป นะครับปุ๊บ มันก็จะขึ้นมาบันทึกตรงนี้ใช่ไหมครับ แต่พออีกรายการหนึ่งเนี่ยเราเผลอไปกด enter นะครับ แล้วมันทำให้เรายังไม่ได้ใส่รายการสินค้านะครับทำให้ตรงนี้มันขึ้นว่า value นะครับ ก็คือมันบอกว่าตอนนี้ข้อมูลตัวนี้ไม่สมบูรณ์นะครับ เราจะสามารถลบบรรทัดนี้ได้นะครับ บรรทัดล่าสุดเนี่ยก็กดที่ลบบรรทัดล่าสุดนะครับ พอกดปุ๊บบรรทัดล่าสุดก็ถูกลบไปเนาะ แต่หากเรามีการบันทึกสินค้าไปแล้วนะครับ หลาย ๆ รายการแล้วเนี่ย แล้วปรากฏว่าเรามีการบันทึกผิดนะครับ ต้องการที่จะทำใหม่เลยเนี่ย ก็ให้กดตรงลบรายการทั้งหมดตรงนี้นะครับ สมมุติเราบันทึกรายการมาแล้วนะครับ เยอะๆนะครับ แล้วก็อยากต้องการจะลบนะครับ เรากดที่ลบรายการทั้งหมด นะครับ มันก็จะลบรายการทั้งหมดให้นะครับ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งที่อาจจะ error ได้นะครับ ก็คือเรายังไม่ได้บันทึกรายการอะไรเลยนะครับ แล้วเราเผลอไปกด ลบรายการล่าสุด เนี่ยครับ มันจะทำให้หัวตารางตรงนี้มันหายไปเนาะ แล้วก็ ข้อมูลตรงนี้มันจะเพี้ยนหมดเลยนะครับ วิธีการแก้ก็ง่ายๆครับ กดลบรายการทั้งหมดอีกทีหนึ่ง นะครับ มันก็จะดึงตารางเก่ากลับมาให้ แล้วก็สามารถที่จะทำการขายสินค้าได้เป็นปกตินะครับ ประมาณนี้เนาะ